เร็ว นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหกัดก่อนดีว่ะกัดก่อนดีว่ะ หมดยังให้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เรียบร้อยหูยรอด <laughs> อยู่นี่ครับ ปิดโล่ครับ โอเค ดูดีดูดีดูดีครับ เรียบร้อยไปครับ นี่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 ครับนี่ครับ ล็อกไว้ครับ เออ โอ้โหหมดยังไม่ทันไปไหนเลย หมดเฮ้ยแต่ว่าดอทกัดก่อนอยู่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Pathfinder Molot T กัน <laughs> แต่ว่าเป็น Molot T Ultimate นะ ที่เพิ่งจะมาในอัปเดต 11.7 อันนี้เลยครับผมสำหรับ Molot T เนี่ยอยู่ที่เลเวล1 Mark 3นะครับ damage อยู่ที่นัดละ 1,663 โอ้โห แต่ว่ามีค่ากัดกร่อนครับผม 57 ต่อวินาที ซึ่งใน test server ตอนแรกไว้มันไม่ได้บอกนะว่าค่ากัดกร่อนเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นขนาดกลางนะ เวลาเอฟเฟกต์5วินาทีครับผม reload ตั้ง 10 วินาที บ้าบอที่สุด ซึ่งเอาจริงมันเป็นปืนกลระยะ 800 เมตรนะ ซึ่งใน test server อ่ะมันดูยิงหมดเร็วมากๆเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าจำนวนกระสุนที่อยู่ในเซิร์ฟจริงเนี่ยมันจะเท่ากันหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องไปลองเล่นกันดูครับผมสำหรับความเชี่ยวชาญผมจะใช้เป็น Attack นะครับ ไปครับเพื่อนๆ พาเจ้า Pathfinder Molot T เนี่ยลงสนามมาดีกว่า มันจะเล่นเป็นยังไงบ้าง Pathfinder ปืน 800 กัดกร่อนด้วย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย Pathfinder ครับผม เราจะเดี๋ยวนะเรา แล้วคือปืน 800 เมตรนะ แต่ว่าเจอจรวด600 สกัดหมดแน่ๆ โอ้ยเอ้ยเออนี่เราเข้าข้างล่างดีกว่าเราเข้าข้างล่างดีกว่า ข้างล่างก็เจอคาจิอีกอ่ะ โอ้โห ชีวิต ช่างลำบากเหลือเกิน นั่นไง ยังไม่ทันไปไหนเลย โดนทีเดียวเลยนะ เลือดหายไปโคตรเยอะอ่ะ ล็อกครับ เฮ้ย blind เลยโถชีวิต โอ้ย เร็ว นั่นแหละ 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 ยังมา มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย Piercer เหรอ โอเค ไหนเพื่อน เพื่อนไปยัง โดนป่ะ ปุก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 ไปครับ นั่นแหละ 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 เก็บให้ได้ เก็บให้ได้เพื่อน เออ เราก็เก็บ skill ไปได้ครับ ล็อกครับ หมาย ใครโผล่มาเปล่า นี่ไอ้นี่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 ครับ นี่ครับ ล็อกไว้ครับ เออ โอ้โห หมด ยังไม่ทันไปไหนเลย หมด เฮ้ย แต่ว่าดอทกัดก่อนอยู่นะ ล็อกไว้ครับ อือหือ เซฟ ไอ้นี่ครับ 2 1 เร็ว นั่นแหละนั่นแหละ ว้าดูดีดูดี โอ้ยหมดอีกแล้วเฮ้ยดักมาเพื่อน โอ้โห เฮ้ยเพื่อนเราจัดการหมดเลย เร็ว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  จัดไปครับ นั่นแหละไงนั่นไงนั่นไง นั่นแหละใส่เข้าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดอุ้ยเฮ้ยโจ๊กโอ้โห นั่นนั่นนั่นโจ๊กโจ๊กมันเล่นเราดิเฮ้ยเทสครับ นั่นแหละ เรียบร้อยไปครับหายตัวก่อน โอ้โห หาล็อกไว้ครับ <laughs> เราหายตัวอีก4วินาทีเฮ้ยติดเสาเรียบร้อย assist ครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไงล็อกไว้ครับ มันยังไม่ล็อกไม่ได้อีกนะ ไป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  กัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนหมดเฮ้ยหมดอีกแล้ว <laughs> อุ้ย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 ล็อกครับ เดี๋ยวก่อนนะโจ๊กนะโจ๊กนะ เอายังอ่ะเอายังอ่ะ นั่นแหละ ยังเลยไม่ใช่เราสักทีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยดูดีดูดียิงไปปึ๊ดปึ๊ดก็ล่วงแล้วอ่ะ เสร็จป่ะเฮ้ยดาบครับเสียใจด้วยเพื่อนเราไปใช้เมื่อกี้แล้ว นะเราจะต้อง จัดการไขว่าล็อกครับ เรียบร้อยไปไอ้นี่อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เร็วยิงมันยิงมันเพื่อนใจเย็นนี่เราสโลอยู่ เร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก อันแน่เฮ้ยอุ้ยอีเทอร์ครับ โอ้โห ล็อกไว้ก่อนลูก เราแอบก่อนเราแอบก่อน ว้าวว้าว นั่นไงนั่นไงนั่นไง reload นาน คือ reload ลืมอ่ะ <laughs> อุ้ยอะไรวะตัวอะไรวะ ไททันเหรอ ล็อกไว้ครับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวติด last stand ครับผมใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนมันมาแล้วว่ะเฮ้ย test นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไหลพลาก <laughs> โอ้โหอย่าบอกนะเพิ่งได้คิวแรก โอ้แหมแล้วไม่ลิงมอนด้วยนะ ใจร้าย อยู่ไหนอีกอะ โอเค3คนเหรอว้าวล็อกไว้ครับ โอ้โห นั่นไงนั่นไง หายตัวทันไหมไม่ทันเลย แหมเข้าไปปุ๊บเจอเมาเลอร์เฉย โอ้โหลงมาแบบพุบพับพุบพับเลยว่ะ อันนี้อะไรเนี่ยตัวนี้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 ครับล็อกครับเฮ้ยล็อกไม่ได้หรือไม่ถึงระยะแหมก็ลืม เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่อะไรฮัลโหลเฮ้ย Raptor ครับ ล็อกเลยครับ นั่นแหละ จัดดิจัดดิโอ้ยโดนล็อกมันเจ็บปวด โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ล็อกไว้เลยครับ นั่นไงนั่นไงเฮ้ยเทสเหรอ ไอ้นี่เฮ้ยเข้าเสาแล้วว่ะ ล็อกไว้ครับ เอาไปกินเอาไปกิน ไอ้นี่เฮ้ยเล่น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 มันเล่นเพื่อนเรามันเล่นเพื่อนเรา2 1ครับไม่ทันแล้วครับ นั่นแหละ โอ้โหใช่ Piercer <laughs> คูลี Piercer เหรอ แป๊บหนึ่งนะเราจะต้องเฮ้ยดาบครับ ปิดโล่ครับ นั่นไงเรียบร้อยโดนนี่ครับ คูลีอีกนะ ล็อกไว้ครับ หมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล็กมาเล็กมา no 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 แอบก่อนครับ ล็อกไว้ เร็ว นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหกัดก่อนดีว่ะกัดก่อนดีว่ะ หมดยังให้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเรียบร้อยหูยรอด <laughs> โอเคโอเค โอ้ยยอโอ้ยยอ ถือว่าเป็นอาวุธที่แบบยิงยาวๆดีนะ นั่นแหละครับนั่นแหละครับกัดก่อนไปเรื่อยๆครับเซไปคนนึงยันแม่ลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกไหมครับ หมด ว้าวว้าวเพนก่อน <laughs> คือปืนเราตั้ง800เราจะเข้ามาชิดทำไมเชเมล่าล็อกไว้ครับ นั่นแหละนั่นแหละตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยดาบเสียดายเสียดายอ๋อแต่เกินระยะอยู่ดีโอ้โหมาคู่เลยจัดไปครับ เรียบร้อยไป ล็อกไว้ครับนี่ไง โคตรดีอ่ะเอาจริง <laughs> ว้าว รอก่อนนะรอก่อนนะเดี๋ยวก็กลับมาครับเหลือ3คนเหรอ เฮ้ยอ๋ออยู่กระจุกกันเลยครับ นั่นแน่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 ยิงรัวๆเลยยิงรัวๆเลยไปเรียบร้อยไปครับ ว้าวว้าว ล็อกไว้ก่อนเลยครับอือหืออือหืออือหือเฮ้ยดักอย่าเพิ่งเฮ้ยกำลังดีๆเลยเสร็จกัน เราจะ โดนปะวะโดน ไปครับผมลองดูกันว่า ใครจะเป็นคนแรกที่จะต้องสังเวยให้เรา นี่ครับ โดนป่ะโดนนิดนึงก็ยังดีอ้าว โถเอ้ยไปแล้วครับ ไอตัวนู้นนะ มีภูมิคุ้มกันอยู่ครับ ว้าว จัดไปครับเร็วให้ลืม reload นี่ว่า นี่ไงนี่ไง อ้าวไซส์อย่างนั้นครับ Corner shoot ไปครับล็อกครับ นั่นแหละช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อนเราแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ ขอ reload แป๊บหนึ่งนะ ว้าวว้าว อะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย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 เอาจัดครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนว่ะเอาไปก่อนครับผมคิวโอ้โห นี่ไงเนี่ยเพื่อนเราก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว7วินาทีแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งโอ้โห คือจังหวะ reload มันไม่ได้จริงๆเว้ยไปไหนอะ เฮ้ยอยู่นี่ครับ ปิดโล่ครับ โอเค ดูดีดูดีดูดีครับ เรียบร้อยไปครับเนี่ยเราจะต้องเคลียร์โล่ก่อน เฮ้ยเคลียร์กระสุนก่อน เฮ้ยศัตรูมันดูแปลกๆว่ะ เฮ้ยคาจิ ไอ้นี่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 ครับนี่ครับล็อกไว้เฮ้ยโดนยันแม่เหรอ โอ้โหไม่ใช่ยันแม่แล้วไม่ใช่ยันแม่แล้ว เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จแล้วม่อน ยันแม่มาก่อนครับเราต้องใช้ยันแม่บ้างเถอะแหม อุ้ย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 หรือสองกระบอกด้วยอ่ะ ว้าว จับไปครับ นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหเข้าบึ๊บบึ๊บเลย ยังเฮ้ย ใครมันจังเลยโอ้โหเต็มเลยเพื่อนเต็มเลยเพื่อนมาอีกมาอีกปืนแตกหมดแล้วโดนล็อกอีก เฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วว่ะ โอ้ยเร็ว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  โอ้โห ดูดิตอนนี้ก็มีแต่นูโออ่ะเสร็จเลย เนี่ยมีแต่อย่างเงี้ย <laughs> ล็อกไว้ก่อนเลยโอ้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 ย โดนแล้วมานี่ไงแล้วคือไอ้ ultimate เนี่ย ไอ้ไม่ใช่สิไอ้ team deathmatch เนี่ยมันก็จะมีแต่อย่างเงี้ย โอ้โห ล็อกไว้ครับ ล็อกไม่ได้นะ โอเค โดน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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจัดไปดิ โอเคนะเขายังไม่ยิงเราครับยังถือว่าดีอยู่เฮ้ยโอ้โหฝั่งนี้เต็มเลย ไปไปไปยิงฝั่งนี้ก่อนครับ อันนี้อะไร test เหรอ ว้าว เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับขอให้เข้าระยะก่อนไม่เข้าว่ะ เพื่อนเราเป็นไงมั่ง <laughs> โอ้ยเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นเลย ล็อกครับ โอ้โหมาอยู่นี่ครับ นั่นไงนั่นไง ว้าวล็อกไว้ครับผม มาแน่มาแน่ครับมาแน่ครับ นั่นแหละนั่นเฮ้ย เอ้ยหายตัวอีก ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะสู้ๆนะเฮ้ยคาจิครับ เรียบร้อย assist ไป เฮ้ยผิดตัวขอโทษม่อนผิดตัวมันสลับเป้าไป โอเคเราต้องเอาให้เกินระยะ600 เมตรก่อนอ่ะ ตัวไหนดีวะตัวไหนดีวะ ที่นี่ครับ ใส่ไว้ครับ โอ้โห เราจะต้องคอย support เพื่อนนี่เลยนี่เลยโล่ม่วงครับโล่ม่วงครับปิดโล่ครับ ตัวอะไรวะเนี่ย เนี่ยเราเอาให้พ้นระยะก่อนอ่ะ โอเค เฮ้ยมาแล้วเหรอตัวอะไรเนี่ยล็อกไว้ครับจึก นั่นไงนั่นไง เร็ว <laughs> เฮ้ยอามิดมาแน่เลยวะนี่ไงมาแล้วครับอามิดครับ เฮ้ยแป๊กแป๊กอะไร นั่นแหละหมดแล้วหมดแล้วโอ้โห เฮ้ยอามิดเหรอล็อกปิดโล่ครับ มาแอบก่อนลูก โอ้ยติดโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครอีกใครอีกไอ้นี่เหรอเฮ้ย ล็อกไว้ครับ นั่นแหละ จัดรัวๆครับ แหมไม่พ้น โว้ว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  เสร็จป่ะเสร็จป่ะปูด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 ไปครับอ่ะงงงี้งงงี้เรียบร้อย โอเคเฮ้ยเทสมาอีก จัดดีครับ ว้าว นี่ไงนี่ไงเสร็จป่ะ ล่วงป่ะยัง <laughs> เรียบร้อย assist โอ้โห นี่ไง คือ Pathfinder เลือดเต็มเหมือนเดิมครับพอดีเพื่อนเราได้ช่วยฮิวนะไอ้ไลโออ่ะ รอดไปนะเฮ้ยตัวนี้ครับ มายังมายังตัวอะไรเนี่ยปิดโล่ครับเฮ้ยยังปิดโล่ไม่ได้ครับ เรียบร้อย จะเอาว่างั้น โอ้โหโล่มันกี่ชั้นวะ แหม โอ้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 นะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรป๊อกแป๊กอะไรฮะยิงไม่เป็นแล้วยังอยากจะเล่นอีกนะ ตัวนู้นตัวแหมไม่ใช่สักตัวเลยว่ะเฮ้ยตัวนี้ครับ แฮตเตตัสเหรอ ไหนไหนไหน โอเค เอายางเอายางโดนล็อกเลย มาดิมาดิแหมเราก็800ป่าวะ <laughs> โอ้ยโอ้ยแฮตเตตัสครับ เรียบร้อยไปล็อกไว้ครับ เพื่อนเราแบบสอยตุ๋มต่ำตุ๋มต่ำเลยอ่ะ โอ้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  ตัวอะไรเอ่ยฮัลโหล เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แหมถอยมาก่อนครับ แหมใส่ยันมงยันแม่ด้วยนะเฮ้ยคาจิเหรอ เออว่ะคาจิว่ะ โอ้โห ตายตาย ฮะ โดนยานแม่เหรอ กลับมาลงจอแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยคือมันหมดเร็วจัง เราก็นึกว่าเฮ้ยพอเข้าเซิร์ฟจริงแล้วมันจะปรับปรุงสักนิดนึงไอ้จำนวนกระสุนที่มันยิงพลืดออกไปเนี่ยหมดเร็วนะแต่ค่ากัดกร่อนผมว่ามันก็ดูค่อนข้างที่จะโอเคครับพอนัดหนึ่งเนี่ยมันก็ยิงรัวๆใช่ไหมยิงปัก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 ออกไปกัดกร่อนรัวๆเลยแต่ก็ตามที่คาดไว้แหละครับเพื่อนๆมันเป็นอาวุธ800เมตรไงจะให้มันแรงมากยิงยาวๆนานๆมันก็ไม่น่าจะได้ ประมาณนี้เขาก็น่าจะโอเคแล้วมั้งถ้าเกิดสมมุติเป็นปืน500อันนี้ก็น่าจะต้องเยอะๆอย่างเจ้าปืน Punisher T ใช่ไหมอันนั้นมันก็ยิงยาวๆครับส่วนปืน800ยิงได้ประมาณนี้ก็พอได้มั้ง <laughs> นั่นแหละกันเพื่อนแล้วเพื่อนล่ะครับผมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับ Ultimate Molot T ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาอยากจะอัพมันลองเล่นหรือเปล่าก็สามารถมาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและ Pathfinder ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย